ไฟฟ้าเป็นอะไรไปนะ ราจู
ครับท่าน
มานี่ไปดูหน่อยทำไมไฟดับเนี่ย
ครับผม
ผมจะไปดูด้วยนะ
แปลกนะ ไฟฟ้าไม่เคยดับมาก่อนเลยทำไมมันถึง มาดับวันนี้เอาได้
อยากรู้ไหมล่ะ ว่ามันเป็นลางถึงความมืดมนของบ้านเราเพราะอะไรล่ะ
มาดามครับสายไฟในกล่องฟิวส์ขาดครับคุณเวียได้โทรตามช่างแล้วครับ
อ๋อโอเค
เอ้ยนี่บ้านเรามืดมนทันทีที่ลูกสะใภ้ก้าวเข้าบ้าน นี่มันรางร้ายชัดๆเลยนะ
ไร้สาระอะไรกันอูชาหุบปากเดี๋ยวนี้
ความจริงก็คือความจริงไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้นะคะ
ช่างมันเถอะแม่ จะห้ามไปทำไมกัน วันนี้ ลูกสะใภ้ของแม่นี่ จะไม่ได้รับการต้อนรับด้วยพิธีอะไรทั้งนั้น วันนี้เมืองนี้จะเห็นว่า จักโมหานปราสาทชนะ และทาคุณอุดัยประทับสิงห์แพ้โดยสิ้นเชิง พอเขาเข้ามาที่บ้านเรา สิ่งที่สัมผัสได้ ก็คือรางร้าย
ไม่ เราจะทำทุกพิธี ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหน สาเนียตามย่ามา คารันกับลูกสะใภ้รอย่าก่อนนะ
พ่อคะ หนูพร้อมจะแต่งงานกับคนที่พ่อหาให้นะคะ
ฉันรักสเวนบาเวนมา ฉันฝันมากมายถึงการแต่งงานของเธอ ฉันคิดถึงเธอมากเลย แต่เกิดอะไรขึ้นเล่า ทำไมวันนี้ ฉันถึงแพ้จักโมหารประสาทได้ เกิดอะไรขึ้น
อาบาเมียของลูกชายฉัน ไม่ใช่ลูกสะใภ้ฉัน
จักโมหัน เฮ้ย เฮ้
นี่หยุดนะ
นี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่ทำอะไรนะตั้งสติก่อนสินี่คุณทำอะไรไปเนี่ย เป็นอะไรไป
จะให้ฉันทำยังไงเล่าจันทพามา วันนี้ลูกสาวเราได้เข้าไปอยู่ในบ้านของศัตรูแล้ว แสดงว่าเธอ เป็นลูกสะใภ้ของศัตรูของฉัน แสดงว่าเธอเป็นศัตรูฉันด้วย ฉันเนี่ยนะ อยากจะบีบคอให้เธอตายไปกับมือของฉันจริงๆเลย
นี่ใจเย็นๆก่อนนะ ตั้งสติก่อนนะขอละ ตั้งสติหน่อยได้ไหมตั้งสตินะนี่เป็นอะไรไป